อารมณ์สังคมจิตใจความมีวิยในคุณลักษณะอันพืงนประสงค์ที่จะทำให้นักเรียนนั้นเป็นคนดีเป็นคนเก่งและมีความสุขเจริญพันประทานสีใส่นักเรียนนางสาวมีสุขพน,นขององค์ประกอบของริ้วขบวนพูดถือป้ายประจําสีนางสาวนักสุดาจันทร